สมมุติว่าแบบบัก ดีไซน์ของ Purple Guy ไปอยู่ในไอเทมพิเศษอะเราสิตั้งชื่อมันว่าหยัง
เดี๋ยวแล้วนี่ก็
มันม่วงอะ
ขอตั้งหน่อย <laughs> ขอตั้งหน่อยหรือไม่ก็ตั้งเทียตืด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 
ตืดตืดตืด
สวัสดีครับทุกคนยินดีสู่รายการของผมนะและนี่คือรายการจัด tier list กันนะผมนะ ไม่ต้องแปลกใจทำไมถึงมีสองคนเสียงเดี๋ยววะพูดเดี๋ยวเคี่ยวฮะอย่าง
เออเอาผมบ่ได้เคี่ยวผมฉีกซองมาม่าอยู่
แล้วมันกินมาม่าตอนจัด tier list วะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้บอมบ่เป็นหยังมันเป็นคลิปแบบเลียวไงเออแบบเป็นอรรถรส
อ๋อ แบบเรียวใช่ไหมแบบเรียวโอเคนะก็วันนี้มาเรียวกับเจ้าคอมนะเพราะว่าวันนี้เจ้าคิมมันไม่ว่างแม่นบอกคอมคิมมันไม่ว่างมันเห็นยังวะ
เออเอาแบบตอนนี้แม่นบ่
เอาแบบตอนนี้เอาแบบคนตีนก็ได้
มันเบิ่งอนิเมะอยู่
โอเคโอเค ก็วันนี้เจ้าคิมมันไม่ว่างมาอัด tier list ก็คือมันดูอนิเมะโคตรดีอะไรไป มึงอนิเมะก็ผมก็เลยทำการจะมาจัด tier list กับเจ้าคอมให้ผมนะแต่ว่าไม่ใช่ทางด้านของ Skibidi Toilet นะมันเป็นเกมที่ มันเก่าปะวะไม่ใช่ว่าเก่าปะ
เก่าบ่วะ
เก่า
มันอยู่ในยุคแบบเขาเว้าแบบกวนตีนนะมันอยู่ในยุคเฮเซบ่
เฮซี ไอ้เฮซีว่ะเอาไงคือมันเป็นเกมที่เคยเล่นเมื่อแต่ก่อนนะผมเป็นเกมเอาง่ายคือเป็นเกมแรกที่เคยเล่นตอนที่ได้โทรศัพท์ใหม่ๆได้ใกล้ว่างั้นผมก็คือเกม LarvaHeroes นั่นเอง ไอ้เอาเกมลาวามาจัด
ไอ้บอมลองเว้าให้ฟังแหน่ว่าที่มาของเกมลาวานี่มันมาจากอิหยัง
ที่มาของเกมลาวามาจากการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนที่ชื่อว่าลาวาครับผมเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับไอ้หนอนสองตัวนะที่เป็นมันชื่อว่า Yellow ใช่ไหมตัวนึงแล้วก็ตัวนึงชื่อ Red ผมมาตามสีหนอนเลยไอ้ Yellow เนี่ยจะเป็นตัวหนอน
เดี๋ยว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 ซื้อเหลืองกับซื้อแดงอ่ะ
เหลืองๆสีเหลืองกับสีแดง มันชื่อเหลืองกับชื่อแดงเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแมลงครับผมเป็นแมลงแต่ว่าตัวละครหลักจะเป็นหนอนสองตัวคือไอ้ Yellow กับ Red นี่แหละแต่แล้วก็จะมีพวก อะไรพวกหอยทากพวกอะไรก็ว่าไปผมนะเหมือนเป็นตามการ์ตูนประมาณนี้ผมนะแต่วันนี้ผมจะเอาเกมของเขานะมาจัดครับผมนะก็คือ LarvaHeroes นั่นเองแต่ว่าวันที่จัดวันเนี้ยผมจะบอกให้ว่าตามจริงไอ้คลิปที่จะลงวันเนี้ยมันเป็นคลิป Battle Realm ครับผม แต่ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าคลิปที่ผมลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเมื่อล่าสุดนั่นก็คือมันเป็นการลงคลิปที่ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ผมก็คือเอาง่ายคือ มันมีคนได้มาคอมเมนต์ผมว่ารายละเอียดของคลิปมันไม่ค่อยโอเคผมนะเพราะว่าผมใช้ความรู้เก่าที่เคยเล่นอย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วผมใช้ความรู้เก่าที่เคยเล่นมันเลยทำให้คลิปมันไม่ 100% ข้อมูลมันไม่แน่นเพราะว่าผมจัดตามที่ผมจำได้นะผมก็เลย จะลองนะผมจะลองแบบว่าจะลองกลับไปเล่นใหม่ครับผมนะจะลองกลับไปเล่นเกม Battle Realm ใหม่เลยนะแล้วก็ไปหาข้อมูลด้วยผมนะจะได้แบบมีข้อมูลแน่นๆเพื่อมาแจกกับผมนะ ก็เลยอาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้ลง Battle Realm นะผมนะ <laughs> ก็เลยจะมาลงคลิปอื่นแทนตามจริงจะเป็น Skibidi Toilet แต่ประเด็นคือเจ้าคลิปมันเป็นอยู่อนิเมะ ก็เลยว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาจัดเพราะว่าผมอยากจะจัดSkibidi Toilet อะแบบว่า3คนนะผมนะแต่วันนี้ก็อยู่แค่บอกคอมก็เลยไปหาอย่างอื่นก็เลยคิดไปคิดมาผมไม่รู้จะเอาอะไรมาจัดก็เลยเกมนี้มาจัดผมนะแล้ววันนี้ที่จะมาจัดก็คือเป็นทางด้านของบอสครับผมนะโอ้มีบอสนะเกม LarvaHeroes มันมีบอสนะมีทั้งหมด5ตัวซึ่งบอสผมจะบอกให้ว่าบอสของเกมเนี้ย ความยากความง่ายนะมันขึ้นอยู่กับด่านนะผมนะสมมติว่าเราเจอไอ้ตัวหนึ่งในด่านเนี้ยมันแบบยังกายอยู่พอหลังๆไปมันก็จะเก่งนะผมนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่จัดความเก่งวันนี้เราจะมาจัดทางด้านของดีไซน์ผมนะเอาแบบเอาฮาเลยนะเอาฮาแบบเอาฮาแบบ 70% เลยนะ 30% คงแบบความรู้หรือเปล่าวะไม่มีหรอกมั้ง
มันน่าจะมี tier พิเศษนะ
<laughs> ไม่ทันแล้วเราใส่กินไปแล้วช่างมันเลยป่ะไปเรามาตัวแรกกันเลยผมตัวแรกมามีชื่อว่าอะไรเนี่ยเนี่ยวะเบดบอสดีวะ อ่านถือว่า เบดบอส
เบียสบอสอะ เออ
เบสบอส มันเป็นบอส ฐานบอสฐาน ตัวนี้จะโผล่มาในฐานะของ ด่านสุดท้ายครับผมนะของ episode 1ใช่ไหม episode 1นะจะเป็นฐานตอนแรกมันเป็นฐานปกติที่เราไปตีเล่นตีตั้งแต่ต้น เกมอ่ะไอ้ต้น EP ไม่ใช่ EP ต้น episode แรกจนถึง episode ที่เกือบสุดท้ายแล้วมันจะเป็นฐานที่เอาไว้ตีให้เราผ่านด่านผมนะแต่ว่าพอมาถึงด่านสุดท้ายนะมันจะกลายเป็นบอสครับผมนะซึ่งมันจะโผล่มา2 episode นะผมนะแล้วก็จะไม่เห็นมันอีกเลยแล้วมันจะโผล่แค่นั้น2 episode นะแล้วความสามารถของตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยนอกจากยิง นะมันจะยิงแบบว่าเป็นกระสุนสีแดงใส่เรานะผมนะซึ่งมันติดตามเลยนะเห็นว่ามันติดตามด้วยยิงปุ๊บโดนปั๊บเลยแต่ว่ามันก็ติดตามไม่ไกลมั้งเพราะว่าเราวิ่งสามารถวิ่งหนีมันได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละเอาคอมมาเลย
ไอ้บอมคือถ้าเกิดว่าเว้าแบบถ้าเกิดว่าเว้าแบบไอเอ็มโบบานะเออมันคือป้อมน้ำเว้ย
<laughs> ปมน้ำปมน้ำปมน้ำอ่ะแล้วปมน้ำ
ใช่มันคือป้อมน้ำ ใช่ อืมแต่ถ้าเรื่องดีไซน์เออผมมองว่าเอาดีนะ มันก็ดีไซน์ได้อยู่ เพราะว่ามันมี
มันคือปมน้ำ
เออ มันมีหัวอหย่างบ่รู้อะอยู่ข้างเทิงอะกะโหลกของอหย่างอะหมาพิทบูลเด้
มาพี่บูมาจากไหนวะ มาพี่บูเสือเลย
อืมโอเคผมให้ ซี
เอาให้สิว่าไอ้เหี้ย มาจัดอะไรวะเนี่ย <laughs> มาจัดอะไรวะเนี่ย มาจัดอย่างว่าไอ้ก็ให้ซื้อกัน
เหตุผลคือ ไม่มี
เหตุผลคือไม่รู้จะให้อะไร คือมันเป็นคลิปที่เอาไว้ขั้นก่อนนะผมนะมันเป็นคลิปที่ขั้นก่อนเพราะว่าผมจริงๆอะผมเป็นคนที่ชอบจะแบบไม่ใช่ไม่ชอบคือแบบว่าผมตั้งกฎไว้แล้วว่าผมจะต้องลงคลิปทุกวันพุธนะผมทุกวันพุธยังไงช่องผมก็ต้องมีคลิปนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาคลิปนี้ไปดูกันก่อนแล้วกัน ไปตัวต่อไปเป็นแฟรงเกนสไตน์ เฮ้ย
อืม
เริ่มเป็นตัวที่เป็นตัวยืนแล้วผมนะเพราะว่าไอตัวแรกมันเป็นตัวฐานที่อยู่กับที่นะผมนะตัวนี้มันจะเดินได้ครับผมนะคือเป็นบอสเดินได้นะแฟรงเกนสไตน์เนี่ยมันจะโผล่มาประมาณไหน episode 3มั้งท้ายครับผมนะผมมา episode 3แล้วก็โผล่ไปเรื่อยจะเห็นไปเรื่อยหลังๆครับผมนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมาดูความสามารถของตัวนี้บ้างความสามารถของนี้จะมีการทุบครับผมนะ skill มันมีการทุบก็คือทุบพื้นตอนสู้มันมีทุบพื้นแล้วก็การคำรามครับผมนะการคำรามจะทำให้เรากระเด็นได้ครับผมนะ แล้วก็ไอช่วงที่มันโกรธไอช่วงบอสหลังๆพวกเนี้ยมันจะมีช่วงโกรธนะเวลาเลือดมันเหลือ 40% น่ะแบบเหลือ 40 จาก 100 เหลือ 40% น่ะมันจะโกรธมันจะเขียนคำว่าบอส crazy เหมือนว่าแบบแปลว่าอย่างมันแปลว่าอย่างครับ
มันแปลว่าบอสแบบมันบ้าคลั่งอหย่างประมาณนั้น
ประมาณนั้น อยู่ภาษาอังกฤษละคำเป็นยังไงล่ะ <laughs>
<chuckles>
ภาษาอังกฤษละคำนะมันเขียนว่าบอส crazy แล้วทีเนี้ยคือการโจมตีของมันอาจจะหนักหน่วงขึ้นนะผมนะไอตอนร้องมันอ่ะมันก็จะแรงขึ้นและตอนทุบที่มันทุบเนี่ยจากที่ว่ามันทุบทีเดียวน่ะมันจะกลายเป็นทุบ3ครั้งต่อเนื่องครับผมแบบทุบทุบทุบเลยครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่แรงมากบางครั้งมันอาจจะแบบว่าคล้ายๆกับติดขี้ใส่เราอ่ะเราก็แบบหน้ายู่จนกระเด็นได้เลยครับผมนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดนะตัวนี้นะผมนะเพราะฉะนั้นเราคอมเอาดีไซน์เลยง่ายๆไม่อย่างมากมาย
อืม มันก็คือซอมบี้อ่ะ <chuckles>
เอ้ยแฟรงเกนสไตน์มันเป็นซอมบี้ดิ
บ่รู้แต่มันตัวเขียว
ไอ้แม่นบอกว่าอาจจะเป็นซอมบี้ก็ได้บ่รู้ไอ้บ่รู้ประวัติของแฟรงเกนสไตน์ดิ
หรือว่ามันเป็นซอมบี้ที่มีสติปัญญาวะ
น่าจะแม่น
ผมบ่รู้คือกัน
ไอ้บ่เคยหาประวัติแล้วก็ถ้าสร้างมาเถอะเอาดีไซน์ในเกม
ดีไซน์แบบนี้ผมบอกเลยนะว่าผมเห็นในเกมอื่นทั่วไปเยอะแยะ อย่างเช่นเกมบอสตาก็เห็น
บอสตาก็เห็นเปลี่ยนแล้วเป็นบอสตาวะ
<chuckles> ผมให้ดี
บอสตา
เฉยๆผมให้ดี
โอ้เฉยๆว่ะ เอาว่าคอมมาให้เฉยๆนะผมนะ ส่วนผมแล้วขอให้ปานกลาง ปานกลาง ง่ายๆไม่รู้จะให้อะไรเหมือนกันจริงๆนะเพราะว่าไม่อยากให้มันต่ำมากแล้วก็ไม่อยากให้มันสูงมากเพราะฉะนั้นเอาไปปานกลางแล้วกันนะสำหรับแฟรงเกนสไตน์ นั่นตัวต่อไปเป็น บูฟโอ้โหแม่งซื้อแม่งตรงตัวมาก <laughs> บูฟ
<chuckles>
<laughs> ซื้อไม่ตรงโตมากเลยเยี่ยมบู ตัวเนี้ยมันคือ หมาป่าก็ตามชื่อหมาป่านะโผล่มาใน EP ประมาณ EP ที่4นะผมนะประมาณ EP ที่4 4 5 6ประมาณที่4 5 6แล้วก็หลังๆก็จะมาแบบ มาเป็นแพ็คคู่เลยนะสามารถมันคือมันจะมีมาแบบแพ็คคู่เป็นแบบมาคู่กับแฟรงเกนสไตน์ด้วยครับผมนะมาแบบ2ตัวเลยเป็นบอส2ตัวแต่ว่าช่วงแรกที่มันโผล่มามันจะโผล่มาตัวแรกก่อน นะแบบตาม episode ประมาณ5หรือ6นี่แหละมันจะมาแบบตัวแรกก่อน นะตัวนี้นะจะมีการโจมตีแบบการฟันครับผมนะเป็นการใช้กรงเล็บฟันนะแค่ การโจมตีคล้ายๆกับแฟรงเกนสไตน์แหละแต่เปลี่ยนเป็นการฟันครับผมนะแล้วก็การโจมตีรูปแบบที่2คือการแบบใช้คลื่นกรงเล็บฟันเป็นอากาศนะผมแล้วก็เป็นระยะไกลด้วยนะอันนี้ นะแล้วก็ โหมดของอีกอันนึงก็คือบอส crazy ก็คือบอสโหดขึ้นตัวนี้ก็จะฟันทีเดียว3ครั้งครับผมนะการฟันระยะแรกมันก็จะฟัน3ครั้งแบบชิงชิงชิงเลยผมนะแล้วก็การยิงแบบฟันระยะไกลของมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนี่ผมนะประมาณนั้นผมนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเราคอมเอาอย่างไรนะ
อืม มันตรงตัวโพดวะ
<laughs> หมอปอ
อืม
หมอปอ
แต่ก็เพิ่งไปเบิ่งมาก็คล้ายๆสิงโตนี่
สิงโตวงไหนวะ ไอ้สิงโต
เออ เออถ้าเกิดว่าขนมันหลายกว่านี้อะเออเออสิงโตให้อะไรอะ
ไอ้สิงโต สิงโตสิงโตไอ้เอาเขาจะแยก
เออ เอ้ยแต่มันก็ได้อยู่ผมให้สีปานกลาง
เอาปานกลางเอาปานกลาง ยังได้อยู่
อืม
ส่วนผมก็ให้ทางด้านของปานกลาง อีกแล้ว
ตามตัวเลย
อีกแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอยากให้มันต่ำมากอ่ะเพราะยังไงมันเป็นตัวที่ เราเวลาเล่นมันตีเวลาเล่นมันนะซุ่มเนี่ยเวลาตีมันตีแบบว่ามันตีแบบหนักหน่วงมากมักตอนที่มันตบเขากระเด็นนะ ไอ้เหี้ยเป็นมักศัตรูที่มันตบกระเด็นนะไปตัวต่อไปเป็นทำกิน ตกตัวเลย <laughs> ตกตัวเลย ซื้อตกตัวเลยผมแบบว่า
ไอ้บอมไอ้บอมมันไอ้บอม มันบ่แปลกขนาด yellow ก็ยัง yellow
ยินเร็วยินเร็วเลขกันเลขไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ตัวนี้นะพัมกินครับผมนะเป็นแบบแตกต่างจากไอ้2ตัวที่แล้วนะผมนะเพราะว่าตัวนี้จะมีอาวุธในการโจมตีด้วยมันอาวุธเลยนะตัวเนี้ยเป็นบอสตัวที่ 3 ผม
อู้เราจะเสียอาวุธมันบ่จะเสียอาวุธบ่
บ มันเป็นอาวุธในตัวมันซื้อ
อ๋อโอเค
อาวุธ ตัวนี้เนี่ยการโจมตีก็คล้ายๆกับ2ตัวแรกครับผมนะแต่ว่าตีธรรมดามันจะเป็นการเอาค้อนออกมาตีครับผมมันจะเป็นการเอาค้อนออกมาตีทุบคือเป็นแบบทุบเลยครับผมนะเสกมาปุ๊บแล้วก็ทุบใส่เราครับผมนะแล้วก็อีก skill หนึ่งการโยนระเบิดครับผมมันจะโยนทุยโยนอะไรมันจะโยนระเบิดใส่ครับผมนะซึ่งระเบิดนั่นน่ะมันไม่ค่อยแรงครับผมนะมันไม่แรงเท่าการทุบแต่ว่า มันจะโดน มันหมายถึงมันจะโดนพวกเราหลายตัวประมาณนี้ผมนะไอการโยนระเบิดมันอ่ะมันจะไม่เหมือนกับไอการแบบคำรามของไอแฟรงเกนสไตน์กับการฟันอากาศของไอวูฟนะตัวนี้มันจะเป็นการโยนระเบิดแทน นะแล้วก็บอสเคซี่ตัวนี้โยนระเบิดจะแรงขึ้นนะแล้วก็ ตีธรรมดาของมันอ่ะการใช้ค้อนทุบอ่ะจะทุบทีเดียว3เหมือนครั้งเหมือนกันแบบทุบทึงทึงทึงเลยครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงครับผมนะแล้วเป็นบอสตัวที่4ใช่ไหมมันก็อยู่ไอ้แบบว่าไอ้การหลังๆอ่ะมันก็จะค่อนข้างเก่งนะผมนะแล้วค่อนข้างอึดด้วยแล้วก็ภายหลังก็จะมาคู่กับวูบ้างคู่กับแฟรงเกนสไตน์บ้างก็ปะปนกันไปผมนะบางแบบหลังๆก็จะเป็นบอสออกมาคู่กัน2ตัวประมาณนี้ผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วขอเมื่อที่ยังได้เฮียงตัวนี้ทำกิน
คือผมเอาดีนะถ้าเทียบกับอย่างอื่นอ่ะคือ ดีไซน์ สำหรับโตที่เป็นหัวฟักทองอ่ะผมว่าดีไซน์แบบนี้นี่ คือเขาเห็นได้ทั่วไป เข้าใจปะ
อย่างเช่นพวกชิกะ แซกอู
ครับผมคือที่ผมบอกว่ามันเห็นได้ทั่วไปเพราะว่าคือแบบไอ้คำว่าดีไซน์ที่อันนี้คือในมุมมองของผมนะอันนี้เฉพาะในมุมมองของผมนะคือ คำว่าดีไซน์ที่ของผมคือต้องเป็นดีไซน์ที่ผมเห็น ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้เห็น เข้าใจปะ
ในประเทศอันนี้คือเห็นบ่อยคือเห็นบ่อย
เอออันนี้คือเห็นบ่อย
ตามจริงรูปแบบนี้เห็นบ่อยมากเลยนะเกือบทุกๆเกม
อืมรูปแบบนี้เห็นบ่อย
ว่าจะเป็น skin ในช่วงฮาโลวีนเลยอย่างที่เห็นบ่อยมากพวกพัมกินเนี่ย
ผมยิบว่าเห็นมันสูงกว่าสีแน่นอนนะ
โอเคเพราะฉะนั้นผมจะให้
<chuckles> เดี๋ยวเลือกก่อน อืม เอ๊ะตัวหมาป่ามันก็เห็นได้ทั่วไปคือกันแต่ว่าผมก็ให้เป็นสี โอเคสั้นให้สี
มันเท โอเค
เจ็ดตัวแฟรงเกนสไตน์ดีเออมันเห็นได้เยอะมากเลย
ประมาณนี้ มึงเห็นได้เยอะอีหลีนะ ส่วนอ้ายขอให้โอ้ยภาพยืดภาพยืดภาพยืดโอเค ส่วนอ้ายขอให้ทางด้านก่อนปานกลาง <laughs> ไม่รู้อ่ะเหี้ยแต่ไอ้มักอาวุธมันนะอาวุธค้อนมันอ่ะมันเป็นการตีหนักหน่วงดีแบบทุบทุบทุบเลยอ่ะ <laughs> เป็นอย่างที่ตีแบบหนักหน่วงมากเลยนะมาตัวสุดท้ายผมนะเป็น Devil โอ้ปีศาจไงปีศาจปีศาจ ตัวนี้เป็น last boss ครับผมนะ อ้อจะบอกให้ลืมบอกไปว่าเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องในช่วงแรกครับผมนะก็คือ ไอ้ช่วงแรกก็คือไอ้พวก Yellow กับพวกไอ้ หนอนอ่ะ มันโดนไอ้เจ้านี่แหละมายึดพื้นบ้านของมันนะผมนะแล้วมันก็ตกไปในบ่อท่อ แล้วในเรื่องก็เหมือนกับว่าเราจะต้องจัดการพวกนี้ไปให้ได้ผมนะจนไปถึงมาฆ่าไอ้ตัวหัวหน้ามันก็คือไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวบอสเนี่ยไอ้ Devil เนี่ยตัวนี้เนี่ย แตกต่างจาก ทั้งหมดเลยครับผมนะทั้งหมดที่ผ่านมาเลยครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยตอนที่สู้ด้วยเนี่ย map ของมันจะเป็น map เหมือนเป็น map บ้านอ่ะแบบบ้านแล้ว map ของมันอาจจะมีพายุ ออกมานะผมนะเป็นพายุที่สร้าง damage ใส่เราได้พวกด้วยนะผมนะ แล้วก็การโจมตีมันมีหลายแบบมันมีหลายแบบนะไอตัวฐานบอสตัวแรกพอมันเป็นการโจมตีแบบเดียวก็คือการยิงผมนะคือป้อมอ่ะ มีการยิง ยิงแบบยิงเป็นก้อนวงกลมประมาณนี้แล้วก็ไอตัวแฟรงเกนสไตน์วูฟแล้วก็พัมกินอ่ะการโจมตีของมันปกติมีอยู่2 skill แล้วก็พอเคซี่ก็จะตีทีเดียว3ครั้งตัวนี้ก็จะมีการตีแบบธรรมดาเหมือนกันผมเป็นการเอา มือตบหรือมือต่อยแหละผมก็ดูสังเกตมันแบบไม่รู้ว่ามันเอามือแบบ เฟี้ยงมาแบบตบอ่ะคล้ายๆกับตบอ่ะแบบตบทีนึงนี่คือ skill ของมันนะแล้วก็พอเคซี่มันก็จะกลายเป็นการตบ3ครั้งนะผมนะ แล้วก็จะมี skill อีกอันนึงคือเป็น skill ยิงระยะไกลของมันซึ่ง skill นี้เนี่ย มันจะระยะมันค่อนข้างที่จะไกลครับผมนะแล้วมันไม่แรงแต่มันติด stun ครับผมนะพอเราโดน skill นี้ปุ๊บเราจะติด stun ประมาณสัก3วิ นานมากติด stun นานมากแล้วโดนทีเดียวคือมันโดนหลายตัวเพราะมันเป็น skill แบบทะลุทุกตัวเลยไง ก็จะเป็นพวกของเราไอตัวเพื่อนเราตัวที่2แล้วมันก็ตัวเราคือติด stun ตัวนี้หมดเลย นะแล้วก็อีก skill หนึ่งคือ skill Black Bolt skill นี้คล้ายๆกับของแฟรงเกนสไตน์ที่มันร้องกับผมนะก็คือตัวเนี้ยมันร้องแต่ว่า เหมือนมันร้องแล้วมันโดนทั่ว map ได้ผมนะ มันโดนทั่ว map เลย นะคือเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่มากเลยเวลาเราอยู่ไกลๆเรา ก็โดน damage มันด้วย แล้วก็อีก skill หนึ่งนะผมนะ skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างแรงนะผมนะคือ skill ฟ้าผ่า นะไอตอนนี้มันใช้ท่า มันจะมีแบบสะเก็ดไฟออกมาจากมือมันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันจะมีสะเก็ดไฟออกมาจากมือมันแล้วมันก็จะมีฟ้าผ่าลงมาแบบสุ่มแต่ส่วนมากแม่งลงอยู่หัวเราอ่ะ มันไม่ได้ว่าสุ่มนะมั้งมันโดนหัวเราเต็มๆเลย ซึ่งบาลที่แรงมากนะ ก็ส่งมาเป็น last boss ดีครับผมนะตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเราครอมเมอร์ที่ไหนอย่างตัวนี้
ไอ้สี
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูมีอย่างที่บอกว่า
เขาลองเดาสิว่า เขาลองเดาสิว่าไอ้เหี้ยอย่าง
เอสไปเลย
ชีดอย่างว่า ไอ้ที่ให้ทางด้านของบีไปของ
อืม
เพราะว่าดีไซน์มันก็เป็นแบบทั่วไปคล้ายๆกับซันไลท์ไปกว่าแต่ว่าไอ้มักการโจมตีมัน
ไอ้บอม เออถ้า ไอ้บอมถ้าไอ้บอมเบิ่งเบิ่งดีๆนะไอ้บอมเบิ่งเบิ่งตกปากมันก็คือแมงกุจิขี่ใส่เสือ
<laughs> เดี๋ยวไอ้จุดที่ขี่เนี่ยมันภาษาไทยมีว่าไอ้คนเข้าใจนะครับไม่ใช่
เออ ไอ้บอมเดี๋ยว เจ้าขึ้นภาพโตโอนั่นน้ำไอ้ที่มันอยู่ในลาวาน่ะเออไอ้แมงกุจิขี่นั่นนะ
มันคล้ายๆกันอยู่คล้ายๆกันอยู่แต่มันคนละตัวกันมันคนละตัว
เออ เบิ่งปากมันดิ
แต่มันเป็นแมลงชนิดเดียวกันแต่ว่ามันคนละตัว
เหมือนกันเลย อ๋อโอเคคนละตัวคือเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก็ว่าแมงกุจีขี่ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังวะ
นี่คือ ลองถามมาคลิปนี่นะ
ไอ้แมงกุจิวะครับเออแมงกุจิล่ะ
อ๋อแมงกุจีอ๋อใช่ใช่แมงกุจีครับผมนะแมงกุจี
เออ
<laughs> ก็ประมาณนี้ผมนะกับการจัด tier list LarvaHeroes นะขำๆกันไปขำๆกันไปคลิปนี้ขำๆนะพอมีคลิปลงนะประมาณนี้กับเจ้าคอมนะผมนะเพราะว่าไม่มีคลิปจะลงแล้วอีกอย่างนะคือคลิปนี้มันน่าจะตัดง่ายผมไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะอย่างตอนนี้ผมก็เล่นอยู่นะเกมเนี่ยแบบเล่นแบบข้ามเวลาบ้างเวลาผมทำงานอะไรประมาณนี้ผมนะ แล้วก็ลืมบอกไปไอ้อาทิตย์ที่แล้วที่ผมเอาคลิปดองมาลงเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิป Skibidi Toilet เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่ผมลงใช่ไหมใน part ที่8นะที่เป็นฐานะของพวกตากล้องนะครับ cameraman เสียงผมมันแปลกๆเพราะว่าอย่างที่บอกผมเหมือนไม่สบายและผมก็ไม่สบายจริงๆครับผมนะผมไม่สบายจริงๆผมเป็นไข้หวัดใหญ่ นะแบบว่าโอ้โหทรมานมากเจ็บคอแสบคอลุกไม่ค่อยได้ผมนะแล้วก็แบบว่าทำคลิปไม่ค่อยได้เลยนะผมก็เลยแบบว่าเอาคลิปดองมาลงแต่ปรากฏคลิปว่าคลิปดองที่ลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นก็กลายเป็นคลิปที่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมนะเพราะว่าข้อมูลมันไม่แน่นนะ ก็ประมาณนั้นแหละข้อมูลไม่แน่นเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเลยผมก็จะย้อนกลับไปเล่นนะ Battle Realm บวกกับหาข้อมูลของทุกตัวละครในเกมนั้นเลยครับผมนะแต่ว่าวันนี้นะวันพุธนี้ก็ได้ทำการเอาคลิปนี้ลงไปก่อนนะผมนะขั้นไปก่อนนะขั้นไปอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้ผมหาข้อมูลก่อนนะ เพื่อให้ผมมีเวลาหาข้อมูลก่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเป็นคนมีเวลาว่างเท่าไหร่ครับผมนะ ก็ประมาณนี้ผมนะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe อะไรผมด้วยนะถ้ากด ให้ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยครับผมนะสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคอมนี่ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย